มาค่ะ นี่ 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 นี่เป็นจังซี่นี่พี่น้อง นี่ แล้วผักชีล้อมนี่เป็นจังซี่ แม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ ก็สิลองไปกินนำเพิ่นคือเพิ่นว่าอยู่นี่ นี่ หน่อย หน้าบ้านค่ะพี่น้อง รถมาเก็บขยะก็มาบัดนี้ โอ้ย ก็สิว่าข้อยเฮ็ดหยังน้อบัดนี้เนาะ เก็บผักกินตามประสา เมนูสิ้นคิด มื้อนี้บ่มีแนวกิน จักสิคิด จักสิกินอิหยังแต่ละมื้อก็ได้ กับข้าวบ่อึดดอกพี่น้อง แต่บ่ฮู้เมนูสิกิน เนี่ย เลยมาเก็บ นี่คือเพิ่นเขาว่า ว่าสิเอาไปอ่อมใส่ไก่แซ่บๆ ห่อข้าวไปกินอยู่ที่ทำงานมื้อนี้ แต่คือสิแซ่บอยู่ดอกหวา เนาะ จะเก็บใบกอนใบแอ ใบอ่อนใบ นี่ นี่บ่ง หากินนำบ้านนำนี่ มา มาค่ะ หลายอยู่ บ่ต้องไปไกล ผักอันนี้มันเกิดอยู่ทุกหม่อง เขาว่ากินอันอ่อนๆ มันแซ่บ เขาว่า เอาไปผัด มันก็สิเริ่มแก่แล้วเด้นี่ เก็บถืกบ่น้อบัดนี้เนาะ คือบ่งามเนาะ น้อยๆ แน่ๆ นี่ เห็นแต่เขาเว้า เขาซาเขาลืออยู่ในยูทูบ เขากิน หมู่อยู่ที่ทำงานเพิ่นก็ผัดมาสู่กินแล้วล่ะค่ะ ก็ได้ซิมนำเพิ่นอยู่ หอม มันแซ่บ ก็เลยอยากลองเฮ็ดคือเขา ก็สิบ่งามปานใดแหละ มันบ่มีปุ๋ย มันธรรมชาติค่ะ ผักบ้านๆ ธรรมชาติ หน้าบ้านข้อยเองเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นะ หญ้าก็เต็มฮกคึกๆ ทันได้ตัดอยู่นะ รถเขามาแก่ขยะ มาเก็บขยะ บ้านนี่ แม้กระทั่งขยะ สากกะเก็บสากกะเบือ จ่ายสากกะเบืออย่าเรือรบเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ค่าขยะก็บ่แม่นถูกๆ เด้ แต่ละเดือน มันพออ่อมไปนี่ นี่ ได้ซ้ำนี่ นี่ เขาว่าเก็บยอดอ่อนๆ มันแซ่บ ไปเฮ็ดสลัด ใส่สลัดเขาว่า เริ่มแก่แล้ว ผักชีล้อม ไปอ่อม แกงอ่อม หอมเด้พี่น้องนี่ ผักอันนี้นี่ หาเก็บผักกินในบริเวณบ้านเจ้าของนี่แหละ จักสิมีขี้แมว บ่มีดอกหมา บ่ได้เลี้ยงหมา มีก็มีแต่แมวแหละ มีแมวตัวหนึ่ง เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง มันก็แล้วแต่มันสิไปละพี่น้อง ไปทั่วละ ก็สิพอแล้วมั้ง ซ้ำนี่ นี่ นี่ ได้หลายเติบเด้นี่ บ้านเมือง sweden เบิ่งบรรยากาศดิ แดดออก มีแดด อากาศเย็นสบาย บ่ฮ้อน เข้าหน้าฮ้อนแล้ว อันนี้ก็กินได้เด้ นี่ นี่ ผักฟันสิงโต ดอกจุ่มๆ มันเขาว่าเอาไปแกงกินเป็นผักขี้เหล็ก เออ เนี่ย เป็นเหง้า เป็นเหง้า ฮากมันเขาก็ไปต้มเฮ็ดยา แก้โรคเบาหวานเพิ่นว่า ก็สิลองกินคือเพิ่นนำเพิ่น ก็สิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ๋ย นั่งพิงแดดก่อนเด้อพี่น้อง นั่งพิงดอก พิงแดดจักบาท ไปเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้างาม แดดบ่ฮ้อนบ่หนาว เย็นสบายสบาย นี่อากาศดี หน้าฮ้อน sweden เข้าหน้าร้อนประเทศ sweden ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บ้านๆ คือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ความแตกต่างคือ อากาศมันดีกว่าบ้านเฮา บ่ฮ้อน หน้าฮ้อน บางเทื่อมันก็ฮ้อนแป๊บเดียว ยามมื้อแลงมันก็หนาว เย็น ก็อยู่มนุษย์เงินเดือนเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ทำงานก็ไม่มีกิน เพราะสามีไม่รวย เกาะผัวบ่ได้เด้พี่น้อง เงินไผเงินมัน ทำงานช่วยกัน นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ได้พอแกงพออ่อมเลย ก็สิไปหาไก่มาอ่อมใส่บาดนี้ แดดส่องหน้า ข้างบ้าน ฝั่งทางพุ้นก็ข้างบ้านค่ะ แต่บ่ฮู้จักกันดอกพี่น้อง ฮู้จักคือบ่ฮู้จัก ย่างผ่านบางเทื่อก็บ่ทักทายเด้อค่ะเด้อ พี่น้องบ้านตรงข้ามบ้านใกล้กันก็ได้ ฝรั่งเขาสิมีอันนี้ของเขา อยู่ไผอยู่มัน บ้านใครบ้านมัน ถ้าบ่ฮู้จักกันอีหลีเขาก็บ่ติดต่อกันเด้อพี่น้อง ถึงแม่นอยู่ใกล้อยู่ตรงข้ามข้างๆ บ้านก็ซ่าง อยู่เฮือนไผเฮือนมัน ยามมื้อแลงเงียบกิ๊บ ยามกลางเว็นก็เขาก็ออกไปทำงาน กลับเข้ามาเขาก็อยู่เฮือนไผเฮือนมัน มิดจีรี อยู่แถวๆ นอก บ้านนอก บ่ได้อยู่ในตัวเมืองเด้อค่ะ นี่